ปล่อยพ่อไว้กับลูกเมื่อลูกอยู่กับพ่อสองคน อาหารในมือก็เพียบ บอกแล้วให้วันละ 2-3 ชิ้นพอ ดูในมือสิ
การให้อาหารสุนัขนะครับ หรือว่าให้อาหารลูก วันหนึ่งต้อง1ห่อ1ซองนะครับ อย่างน้อย ใช้คำว่าอย่างน้อยสำหรับมะลิ
ดู นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ
นะหุบๆหน่อยเป็นผู้หญิงเนี่ย ต้องซ่อนหน่อยซ่อนหน่อยอายเขามั่ง
โอ้โหน้ำลายแตก
ดูคนน้องสิอุ้ยน้องตั้งเต้าดู
นมตั้งเต้าอีกต่างหาก โอ้ยเป็นพวงเลย
ให้ดูใกล้ๆ
นมชมพูเลยลูกโอ้ยโอ้ยนม ยังแซ่บยังแซ่บ มะลิเป็นพิทบูลนะคะเป็นพิทบูลจริง เฝ้าบ้านได้ไหมตอนนี้ยังไม่ได้ เห่ายังเลย ยังไม่เห่าเลยคนมานี่ ไม่เคยเห็นเห่าเลยอะ เห่าแต่ตอนเวลาพ่อกับแม่กลับมานี่เห่าเรียกให้เปิดกรงนะจ๊ะ นอกนั้นใครไปใครมาก็ไม่เห่าเลย ดุมาก ยิ่งเลี้ยงยิ่งดุ เฮ้ยดุกับเปลืองสองอย่าง <laughs> กินเก่งอ่ะ ไหวอ่ะ ชิ้นสุดท้ายแล้วนะ สุดท้ายโอเค โอเคโอเคสุดท้าย ดูนั่ง สง่าราศีซะไม่มีแล้วเว้ย